สำนักงานแรงงานจังหวัดลำปาง ดำเนินการป้องกันการค้ามนุษย์ในกลุ่มแรงงาน ภายใต้ยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง แผนงานยุทธศาสตร์จัดการปัญหาแรงงานต่างด้าวและการค้ามนุษย์ โดยในปีงบประมาณ 2568 ได้ดำเนินการจัดทำแผนบูรณาการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ที่ให้ความสำคัญกับการสร้างช่องทางแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารร่วมกับภาคีเครือข่าย ภาคเอกชน และภาคประชาสังคมในพื้นที่ และมีชุดตรวจบูรณาการในสถานประกอบกิจการ ตามคำสั่งจังหวัดลำปางที่ 1724/2567 ลงวันที่ 24 เมษายน 2567 ประกอบด้วย หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดลำปาง ตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดลำปาง ที่ทำการปกครองจังหวัดลำปาง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำปาง และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำปาง มีเป้าหมายตรวจสถานประกอบกิจการกลุ่มเสี่ยง 40 แห่ง สำหรับการตรวจบูรณาการสถานประกอบการกลุ่มเสี่ยง มีการดำเนินงานตามมาตรฐานการปฏิบัติงาน และแผนการปฏิบัติการว่าด้วยกลไกการส่งต่อระดับชาติ หรือ NRM โดยใช้แบบตรวจคัดกรองเบื้องต้น หรือแบบ รบ.1 และแบบ คก.1 เป็นแบบคัดกรองเบื้องต้น เพื่อแสวงหาข้อบ่งชี้สำหรับบุคคลที่มีเหตุอันควรสงสัยได้ว่า อาจเป็นผู้เสียหายจากการแสวงหาผลประโยชน์ด้านแรงงาน แรงงานบังคับ หรือการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พุทธศักราช 2551 และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 6/1 โดยได้ดำเนินการตรวจสถานประกอบการกลุ่มเสี่ยงแล้ว 10 แห่ง แรงงาน 310 คน เป็นแรงงานไทย 190 คน เมียนมา 120 คน ผลการตรวจไม่พบพฤติการณ์ที่เป็นข้อบ่งชี้ในการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด อย่างไรก็ตาม พบว่าสถานประกอบการบางแห่งไม่นำแรงงานต่างด้าวเข้าสู่ระบบประกันสังคม จึงให้นายจ้างดำเนินการให้ถูกต้องต่อไป